เที่ยงสิ่งนั้นก็ต้องเป็นทุกข์ทุกข์กับความไม่เที่ยงนั้น ถ้ามองโดยสายตาปรมัตถ์แล้ว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมด ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยอันใดเป็นทุกข์อันนั้นก็ต้องไม่เที่ยงอันใดไม่เที่ยงเราอันนั้นก็ต้องเป็นทุกข์เพราะไม่เที่ยงหรืออนิจจังนั้นหมายถึงภาวะ ที่ไม่สามารถคงอยู่ในสภาพเดิม ความเปลี่ยนไป ส่วนทุกขังหมายถึง สภาพที่ไม่สามารถจะทนทานต่อคุณสมบัติเดิมของมันได้จะต้องแปรไปเพราะฉะนั้นศัพท์สองศัพท์นี้ จึงอาจจะเป็นไวยพจน์ ใช้แอบอิงคู่กันได้เสมอไม่จำเป็นจะต้องพูดมาควบคู่กันถ้าพูดถึงว่าไม่เที่ยงแล้วก็ต้องหมายว่าสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ถ้าพูดถึงว่าเป็นทุกข์แล้วก็ต้องหมายว่าสิ่งนั้นไม่เที่ยง เพราะเหตุที่ว่าไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์นี่แหละจึงเป็นสุญญตา จึงเป็นสุญญตาที่เป็นสุญญตาน่ะหมายความว่า คุณสมบัติดั้งเดิมของมันนั้น มันไม่สามารถจะรักษาคุณสมบัตินั้นไว้ได้ จะต้องเปลี่ยนแปลงไปทนในสภาพเดิมมันไม่ได้ สิ่งใดที่ทนในสภาพเดิมมันไม่ได้สิ่งนั้น จึงเป็นสุญญตา เพราะคำว่าสุญญตาแปลว่า ไม่มีภาวะใดที่เป็นอยู่มีอยู่โดยตัวมันเองไม่มีภาวะใดที่เป็นอยู่มีอยู่โดยที่ไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยมาปรุงแต่งขึ้น คำนี้แปลว่าสุญญตา อย่าไปนึกว่าสุญญตาแปลว่าไม่มีอะไรถ้าเป็นนึกว่าสุญญตาแปลว่าไม่มีอะไรเป็นเลขศูนย์อย่างในวิชาเลขคณิตแล้ว ความเข้าใจอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาด ในพุทธศาสนา มีพระสูตรที่แสดงถึงเรื่องสุญญตาโดยเฉพาะคือเรื่องมหาสุญญตสูตรกับจุลสุญญตสูตร เป็นการแสดง เกี่ยวกับหลักสุญญตาโดยเฉพาะ และสุญญตานี้มีเป็นชั้นๆเป็นขั้นๆเป็นชั้นๆเป็นขั้นๆทางมหายานจึงได้แบ่งเป็นสองขั้น คือขั้นปุคคละสุญญตาพวกหนึ่งธรรมสุญญตาพวกหนึ่ง อะไรเป็นธรรมสุญญตา ธรรมสุญญตานั้น คือความยึดถือใน รูป รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ความยึดถือในส่วนปลีกย่อย จัดเป็นธรรมเป็นความยึดถือในธรรม ถ้าจะเปรียบแล้ว ความยึดถือว่า รถมีอยู่ นี่ เป็นอาการที่ยึดถือในตน ความยึดถือว่ากงมีอยู่ล้อมีอยู่ดุมมีอยู่เพลามีอยู่ อาการที่ยึดโดยจำแนกรายละเอียดลงไปนี้ เป็นความยึดถือในธรรม เพราะฉะนั้นเราต้องแยกประเด็นออกยกตัวอย่างเช่นว่า มนุษย์และสัตว์ประกอบด้วยขันธ์ห้า ความยึดถือว่าในขันธ์ห้านี้มีอัตตา มีบุคคลมีสัตวะ มีชีวะ ความยึดถือในอาการอย่างนี้เป็นความยึดถือในบุคคล ซึ่งจะต้องปล่อยวางให้ศูนย์ไปเรียกว่าปุคคละสูญญตา คราวนี้ เราไม่ยึดถือในอัตตาในชีวะละ แต่ทว่าไปยึดถือในสิ่งที่มาประกอบ ให้บัญญัติว่าเป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาขึ้นสิ่งที่เป็นรายละเอียดมาประกอบนั้นก็ได้แก่ขันธ์ห้าบ้าง ธาตุ18บ้างอายตนะ12บ้าง อาการที่ไปยึดถือว่า อัตตาไม่มีแต่รูปขันธ์มี อัตตาไม่มีแต่เวทนาขันธ์มีอัตตาไม่มีแต่สัญญาขันธ์มี อัตตาไม่มีแต่สังขารขันธ์มี หรือไปยึดถือว่าอัตตาไม่มีแต่ดินน้ำไฟลมมี อาการที่ไปยึดถือในรายละเอียดอันเป็นสิ่งซึ่งจะมารวมกันเข้า ให้บัญญัติว่าเป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาขึ้นนั้น ความยึดถืออย่างนั้นเรียกว่าความยึดถือในธรรม ในธรรม ซึ่งความยึดถือชนิดนี้ก็ต้องทำลายไปเรียกว่าธรรมสุญญตา เพราะฉะนั้นเรื่องสุญญตาจึงมีสองชั้นอย่างหยาบๆชั้นแรกต้องปล่อยวางในเรื่องบุคคลเป็นปุคคละสุญญตาชั้นสองต้องปล่อยวางในความยึดถือในสิ่งอุปกรณ์ รายละเอียดปลีกย่อยจากบุคคลลงไป อันได้แก่ขันธ์ห้าธาตุ18อายตนะ12เป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าธรรมสุญญตาเป็นสองชั้นด้วยกัน ในลักษณะที่เป็นสองชั้นนี้ ศัพท์ทางธรรมะเราก็เรียกว่าอหังการและมมังการ ความยึดถือในบุคคลเป็นอหังการ ความยึดถือในธรรมเป็นมมังการเป็นมมังการสองชั้น คือว่า เมื่อมีความยึดถือในบุคคลก็มีความยึดถือเนื่องในของของตน เช่นว่า เอาละเราเลิกว่า ตัวนี้ไม่ใช่ตัวฉันฉันไม่ยึดถือตัวฉันแต่ว่าฉันจะยึดถือไอ้ของของฉันเช่นว่ารูปก็เป็นของฉัน เวทนาก็เป็นของฉันฉันไม่ยึดถือแต่จะยึดถือของของฉัน อาการที่ว่าฉันจะไม่ยึดถือและจะยึดถือของของฉันนี่แหละไอ้ของของฉันอันนี้เรียกว่ามมังการ สิ่งซึ่งเรียกว่าเกี่ยวกับตน คราวนี้เมื่อผู้ใดสามารถทำลายอหังการได้ ผู้นั้นก็สามารถทำลายมมังการได้ เป็นเงาตามตัวผู้ใดทำลายมมังการได้ผู้นั้นก็ทำลายอหังการได้เป็นเงาตามตัวเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อไม่มีฉันแล้วจะมีของของฉันได้อย่างไรการที่มีของของฉันเกิดขึ้นก็เพราะมีฉัน อันเป็นต้นเข้า เหมือนกันถ้าไม่มีของของฉันแล้วฉันก็มีไม่ได้ ของอันนี้จึงเป็น สิ่งสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน แต่ว่าเมื่อพุทธศาสนาวิวัฒนาการมาถึงขั้นที่มีลัทธินิกาย ต่างลัทธิต่างอาจารย์แตกแยก กันออกมา การตีความธรรมะในเรื่องสุญญตาของบรรดาอาจารย์เหล่านี้ ก็เกิดการขัดแย้งกันขึ้น ยกตัวอย่างเช่นว่า มีนิกายหนึ่งเรียกว่านิกายสรวาสติวาทะ นิกายนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากพุทธปรินิพพานแล้ว300 ปีเศษ อาจารย์ในนิกายนี้ตีความว่า ฉันเราเขา มีไม่ได้ถูกแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มาประกอบให้บัญญัติว่าฉันเราเขานั้นจะพลอยเป็นศูนย์ไปด้วยก็หาไม่ เพราะถ้าสิ่งที่เรา เอามาเป็นเครื่องมือสำหรับบัญญัติสัตว์บุคคลเราเขาพลอยไม่มีไปด้วยแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะตั้งปทัฏฐานของคำบัญญัติลงไปว่าอันนี้เราจะบัญญัติว่าเราอันนี้เราจะบัญญัติว่าเขาอันนี้เราจะบัญญัติว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เปรียบเหมือนบุคคลที่ต้องการจะปลูกตึก ถ้าหากว่าไม่มีที่ให้ปลูกสำหรับให้รองรับวัตถุก่อสร้างสัมภาระต่างๆ อันจะเป็นสิ่งประกอบกันเป็นตัวตึกแล้ว ตึกจะปลูกขึ้นในท่ามกลางสูญญากาศ ท่ามกลางความว่างเปล่าไม่ได้ฉันใด สัตว์บุคคล แม้จะเป็นคำสมมุติบัญญัติไม่มีจริงโดยปรมัตถ์ แต่ทว่าสภาวะของขันธ์ธาตุอายตนะ อันเป็นสภาวะปรมัตถ์นั้น จะต้องเป็นสิ่งยืนโรงสำหรับให้คำสมมุติบัญญัติ ไปถือเอา ถ้าไม่มีสิ่งยืนโรงเหล่านี้แล้ว เราจะไม่สามารถที่จะใช้ถ้อยคำโวหารใดๆไปบัญญัติภาวะใดๆขึ้นมาว่านี้เรียกว่ารูปขันธ์นี้เรียกว่าเวทนาขันธ์นี้เรียกว่าสัญญาขันธ์ นี้เรียกว่าสังขารขันธ์นี้เรียกว่าวิญญาณขันธ์ได้เลย หรือไม่สามารถที่จะบัญญัติชี้ลงไปได้ว่านี้เป็นปฐวี มหาภูตนี่เป็นวายโยมหาภูตนี่เป็นเตโชมหาภูตนี่เป็นอาโปมหาภูตลงไปได้ เพราะฉะนั้นสภาวะปรมัตถ์นั้นจะต้องมีอยู่เช่นคำว่าดินหรือปฐวี คำว่าดินหรือปฐวีนั้นเป็นบัญญัติ แต่ทว่า สภาวะปรมัตถ์ ของดินนั้นจะต้องมีอยู่หาได้เป็นบัญญัติไม่ จะต้องเป็นสภาวะปรมัตถ์มีอยู่ สิ่งนั้นคืออะไรคือสภาวะแข็งแข็งปฐวีย่อมมีความแข็งแข็งเป็นลักษณะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นจีนแขกฝรั่ง ไทยยวน แม้เรียกคำบัญญัตินี้แตกต่างกัน จีนเรียกไปอย่างหนึ่งไทยเรียกไปอย่างหนึ่งแขกเรียกไปอย่างหนึ่งแตกต่างกันก็จริงไม่เข้าใจกันเลยซะด้วยซ้ำแต่เมื่อทุกๆคนมาสัมผัสกับปฐวีธาตุนี่แล้ว ทุกคนจะมีความเข้าใจตรงกันหมด ว่าไอ้ลักษณะที่แข็งแข็งนี่แหละเป็นดิน ไม่ว่าจีนไทยฝรั่งลาวยวน จะต้องเกิดความเข้าใจตรงกันหมดว่านี่เป็นดิน ถึงแม้คำบัญญัติศัพท์จะเรียกแตกต่างของไปตามนัยยะของภาษา เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผล สิ่งที่ศูนย์ ก็คือบัญญัติโวหารต่างๆคือคำว่าดินเนี่ยไม่มีสภาวะ แต่ ธาตุดินจะพลอยไม่มีสภาวะก็หาไม่ได้ เพราะถ้าธาตุดินจะพลอยไม่มีสภาวะไปด้วยแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะชี้อะไรว่าอะไรเป็นดินแตกต่างจากไฟอะไรเป็นไฟแตกต่างจากน้ำอะไรเป็นน้ำแตกต่างจากลม เพราะเหตุนั้น นิกายสรวาสติวาทจึงถือว่า บุคคลสูญได้อัตตาสูญได้ แต่ทว่าสภาวะที่มาประกอบให้บัญญัติคำว่าบุคคลว่าอัตตาว่าสัตวะ ว่าชีวะ จะพลอยเป็นศูนย์ด้วยก็หาไม่ นั่นก็คือ นิกายนี้ยอมรับแต่ปุคละสูญญาตาไม่ยอมรับธรรมะสูญญาตา คือธรรมะจะสูญไม่ได้ธรรมะในที่นี้น่ะหมายถึงทั้งสังขารธรรมวิสังขารธรรมทั้งหมด ไม่ใช่หมายถึงโลกุตตรธรรมอย่างเดียวจะพลอยเป็นของไม่มีสภาวะด้วยก็หาไม่ได้ จะต้องเป็นสิ่งซึ่งมีอยู่เป็นอยู่ดำรงอยู่ นี่เป็นทัศนะของนิกายสรวาสติวาทิน ต่อมา ในสมัยที่มีลัทธิมหายานแล้ว ฝ่ายมหายานมีอยู่นิกายหนึ่งเรียกว่าโยคาจาระวิชยานวาทิน ซึ่งเรียกเป็นฝรั่งเขาเรียกว่าเป็นโยคาจาระ idealism เป็นฝ่ายมโนภาพนิยมในพุทธศาสนา นิกายโยคาจาระ idealism นี้ ได้ให้ทัศนะว่า สิ่งทั้งหมด ที่ปรากฏแก่ทางอายตนะสัมผัสของเรานั้น ไม่มีสภาวะเป็นอยู่จริงเลย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแต่ภาพสะท้อนที่ออกไปจากจิตของเรา สิ่งที่มีอยู่จริงนั่นคือจิตหาได้สูญไม่ สิ่งที่สูญก็